بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความเจริญจากอัลลอฮฺตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน พี่น้องหลายครับกลับมาพบกันในรายการวันละหะดีษอีกครั้งหนึ่งซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เราก็ คงจะมีหะดีษ บทใหม่มาให้กับท่านพี่น้องนั้นได้ฟังนะครับได้ชมตรงนี้ ก็ จะเป็นเรื่องราวนะครับที่เป็นสิ่งที่ว่า เรานั้นจะต้องพยายามที่จะปกปิด สิ่งที่เป็นข้ออับอายของพี่น้องมุสลิม หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นความอับอายหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีของตัวเราเนี่ยก็อย่าได้ไป เปิดเผยนะครับหรือโพนทนา นะครับ ซึ่งสิ่งตรงนี้อิสลามนั้นได้ห้ามเรานะครับที่จะไปเปิดเผย ความ สิ่งที่ไม่ดีหรือความผิดของคนอื่นนะครับนอกจากว่าจะมีความจำเป็นอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้พูดรายละเอียดตรงนั้นแต่โดยพื้นฐานแล้วความไม่ดีของผู้อื่นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกับพี่น้องมุสลิมเนี่ย เราก็อย่าได้นำไปโพธนาอย่าได้นำไปเปิดเผย หรืออย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นความผิดของเราเองเนี่ยก็อย่านำไปพูดนำไปเล่านะครับเพื่อมันเป็นความสนุกปากหรือบางทีนำไปเล่าเนี่ยก็เพื่อเป็นการ อะไรครับเป็นการเล่าที่แบบ ไม่ได้แคร์หรือไม่ได้สน ต่อการที่ว่าอันนี้มันเป็นข้อห้ามของศาสนาเล่าไป เป็นความสนุกโดยไม่สนใจไม่ระวังในเรื่องของว่าอันนี้มันเป็นข้อห้ามศาสนานะที่ทำไปแล้วนำมาเล่านำมาบอกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องระวัง พี่น้องหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้พูดถึง ลักษณะของบุคคลที่เขาชอบที่จะให้สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น นะครับในหมู่ของบรรดาผู้ศรัทธา อันฟาฮิชะห์ ความชั่วสิ่งที่ไม่ดีเรื่องซินาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยพยายามที่จะประโคมข่าว พยายามที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นในหมู่ของบรรดาผู้ศรัทธา คนที่มีลักษณะอย่างนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเขาจะได้รับการลงโทษ อาซาบุนอาลีมการลงโทษที่เจ็บปวด ไม่ใช่เฉพาะดุนยา หรือไม่ใช่เฉพาะอาคิเราะห์แต่อัลลอฮ์บอกว่าทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ นี่คือ โทษของคนที่อะไรครับต้องการที่จะให้อัลฟาฮิชะห์หมายถึงว่าต้องการที่จะให้ฟาฮิชะห์เนี่ย มันแพร่ไป มันกระจัดกระจายไปในหมู่ของบรรดาผู้ศรัทธา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ ตรัสนะครับในสุเราะห์อันนูร บอกว่าอินนัลลซีนะยุฮิบบูนะอันตะชีอันฟาฮิชะตุฟิลลซีนะอามานูละฮุมอาซาบุนอาลีมุนฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮฺบอกว่าบรรดาผู้ที่ นะครับต้องการยุฮิบบูนะรักนะครับหรือต้องการที่จะให้ อัลฟาฮิชะห์ต้องการที่จะให้อะไรครับต้องการที่จะประโคมข่าวชั่วในหมู่บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ย นะครับอินนัลลซีนะยุฮิบบูนะอันตะชีอันฟาฮิชะตุฟิลลซีนะอามานูอัลลอฮฺบอกว่าบรรดาผู้ที่ต้องการที่จะประโคมข่าวสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้อยู่ในหมู่ของบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ย อัลลอฮฺบอกว่าละฮุมอาซาบุนอาลีมุนฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์สำหรับพวกเขาเนี่ยจะได้รับการลงโทษที่เจ็บปวดทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ นี่คือลักษณะของคนที่อะไรครับคนที่เขาต้องการที่จะให้สิ่งที่ไม่ดีบัดสีบัดเถลิงให้มันเกิดขึ้นในหมู่ผู้ศรัทธาอัลลอฮ์บอกเขาจะได้รับการลงโทษที่เจ็บปวดทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องครับอันเนี้ย นักวิชาการเนี่ยอธิบายว่า อัลลอฮ์บอกว่าผู้ที่เขาต้องการรักหรือต้องการที่จะให้มันเกิดสิ่งที่ไม่ดีในหมู่ผู้ศรัทธาอันนี้คือความต้องการ และพี่น้องลองนึกถึงสภาพของคนที่ ให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้เลยล่ะเป็นผู้ที่ทำเองล่ะ เป็นผู้ที่ประโคมข่าวเอง นะครับเป็นผู้ที่ทำเองในเรื่องของความชั่วเลยตรงนี้เนี่ยจะขนาดไหน นะครับซึ่งอายะที่ได้ยกไปเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าซียักนะครับในซึ่งเป็นสำนวนของอายะที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวของ กิศตุลอิฟกีหรือหะดีษุลอิฟกีก็คือเรื่องราวที่เป็นการโกหกใส่ร้ายท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาโดยเฉพาะพวกมุนาฟิก นะครับคนที่ไม่รักท่านนบีไม่รักเอาครอบครัววงวานของท่านนบีนี่ก็ต้องการใส่ใคร โดยเฉพาะ อายะนี้เป็นส่วนหนึ่งของซียักหรือสำนวนเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของหญิงไอชะห์แล้วก็อายะนี้ก็แล้วก็อายะต่างๆในสุเราะห์อันนูรตรงนี้เนี่ยก็มาพูดถึงความบริสุทธิ์ของท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาว่านางนั้นบริสุทธิ์ไม่ได้ทำซีนานะครับอย่างที่พวกมุนาฟิกหรือมีบางคนเนี่ยไปคล้อยตามแล้วก็ประโคมข่าวอันนี้ นั้นพี่น้องหลายครับนี่คือ สิ่งที่ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ได้ให้เรา ไปพูดนำไปเปิดเผยนะครับไปแพร่ข่าวอันนี้โดยเฉพาะกับคนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้ศรัทธาเป็นคนที่อยู่ในหลักการศาสนาเนี่ยบางครั้งอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่ ก็อย่าได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับไปโพนทนาไปแพร่ข่าวอันนี้นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องระวังตรงนี้ พี่น้องหลายครับเราดูในหะดีษนะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้เราก็จะนำเสนอหะดีษ2บทด้วยกันนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เราดูหะดีษบทแรกนะครับ อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ ลายัสตุรุอับดุนอับดันฟิดดุนยาอิลลาซะตะเราะฮุลลอฮุเยามัลกิยามะฮ์ ครับ อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ จากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่าลายัสตุรุอับดุนอับดันฟิดดุนยา ไม่มีบ่าวคนใดที่ปกปิดสิ่งที่น่าอับอายของผู้อื่นในโลกดุนยานี้ อิลลาซาตะรอฮุลลอฮุเยามัลกิยามะห์ นอกจากอัลลอฮ์จะปกปิดเขาในวันกิยามะห์ รอวาฮุมุสลิมบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม รอฮิมะฮุลลอฮ์ ครับพี่น้องหลายครับในหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ไม่ยาวแต่ก็มีความหมายที่คลุมนะครับในเรื่องของการที่ ต้องพยายามที่จะปกปิดความผิดของพี่น้องมุสลิมสิ่งที่ไม่ดี พี่น้องหลายครับในเรื่องของการที่เราเคยได้ยินกันเป็นประจำคำว่าเอาเราะห์ เอาเราะห์นี่จะต้องก็คือสิ่งที่ ถ้าเป็นในร่างกายเช่นอวัยวะเพศนะครับทวารหนักทวารเบาหรือว่าสิ่งที่เป็นเอาเราะห์นะก็คือสิ่งที่พึงสงวนสิ่งที่ต้องปกปิด เหมือนกันเอาเราะห์นี่ก็มีสองประเภทเป็นเอาเราะห์ฮิสซียะห์กับเอาเราะห์ มะอ์นะวียะห์เอาเราะห์ฮิสซียะห์เนี่ยที่บอกว่าเป็นเอาเราะห์ที่เป็นรูปธรรมเนี่ยอย่างที่บอกอย่างเช่นในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของอวัยวะเพศทวารหนักทวารเบาหรือสิ่งที่จะต้องปกปิดนี่ฮิสซียะห์เป็นรูปธรรมหรือสัมผัสได้ตรงเนี้ย อีกอันนึงเรียกว่าเอาเราะห์มะอ์นะวียะห์เอาเราะห์ที่เป็นนามธรรม ก็คืออาจจะเป็นข้อผิดพลาดเป็นความบกพร่องเป็นสิ่งที่ตำหนิอาจจะเป็นในเรื่องของมารยาทหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติ นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของมารยาท นะครับเรื่องการปฏิบัติหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างก็ได้ อาจจะมีข้อบกพร่องที่เกิดมาแล้วอาจจะพิการอะไรต่างๆอันนี้เนี่ยก็ต้องอะไรครับจะต้องพยายามปกปิดไม่ นำไปแพร่หรือว่านำไปบอกนะครับล้อเลียนหรือว่าทำเป็นสนุกสนาน พี่น้องหลายครับ เอารอมานาวียะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับฮิสซียะสัมผัสได้ก็คือห้ามที่จะมองส่วนมะนาวียะนี่คือข้อบกพร่องเป็นนามธรรมนี่คือข้อบกพร่องอาจจะเป็นในเรื่องของมารยาทนะครับอันนี้มารยาทหรือว่าในเรื่องของ อาจจะเป็นในข้อบกพร่องต่างๆตรงเนี้ยที่เป็นนามธรรมนะครับ พี่น้องหลายครับในหะดีษที่ เราได้ อ่านให้กับที่ท่านพี่น้องได้ฟัง ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลายัสตุรุอับดุนอับดันฟิดดุนยาอิลลาซะตะเราะฮุลลอฮุเยามัลกิยามะห์ครับ ไม่มีบ่าวคนใดที่ปกปิดความอับอาย ของผู้อื่นในโลกดุนยานี้นะครับนอกจากว่าอัลลอฮ์จะ ปกปิดเขาในวันกิยามะห์ เขาว่าปกปิด นะเขาว่าปกปิดอัลซัตรุก็คืออัลอิคฟานะครับคือปกปิดเนี่ย ซึ่งการปกปิดที่บอกว่าปกปิดความอับอายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีในทุกๆสภาพหรือว่าอาจจะไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีในทุกๆสภาพ ที่เราบอกว่าโดยพื้นฐานนี่ก็ให้ปกปิดแต่ไม่ใช่ว่าการปกปิดทั้งหมดเนี่ยจะดีทั้งหมดเลยหรือว่าการ นะครับปกปิดเนี่ยไม่ดีทั้งหมด โดยพื้นฐานแล้วบอกว่าก็ควรปกปิดแต่สภาพไหนที่ควรจะเปิดเผยควรที่จะบอก หรือสภาพไหนควรที่จะปกปิด ประเภทแรกที่บอกว่าการปกปิดที่มันดีเนี่ยอย่างที่บอกการปกปิดก็ไม่ใช่ดีทุกสภาพแต่ที่อาการปกปิดที่ว่าอัสซัตรุลมะห์มูดการปกปิดที่ดีหมายความว่าการปกปิดในข้อบกพร่องของคนที่เขาอยู่ในหลักการศาสนา นะครับไอ้เรื่องไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับเขาเป็นคนเคร่งครัดแต่บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะตกอยู่ในบาปอยู่ในความผิด นะครับแล้วก็มีส่วนน้อยนั่นแหละโดยปกติเป็นคนเคร่งครัดในศาสนาอยู่แล้วแต่บางครั้งอาจจะนะครับด้วยกับนับซูอารมณ์นับซูด้วยกับชัยฏอนที่ ชักจูงเข้าไปทำชั่วทำไม่ดีเนี่ยอันนี้เนี่ยสมควรที่อะไรครับจะปกปิดข้อบกพร่องหรือสิ่งที่ไม่ดีของเขานะครับก็เป็นการนาซีฮะเป็นการชี้แจงเป็นการพูดคุยกันว่าเขา อยู่ในความผิดนะไม่ถูกต้องนะอันนี้ถือว่า เป็นหนึ่งในเรื่องของอัสซัตรุอัลมะห์มูดถือว่าเป็นการปกปิดที่ดีนะครับ คนที่ปกปิดสำหรับคนที่เขามีข้อบกพร่องบางประการแต่โดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นคนที่หรือโดยหลักแล้วเขาเป็นคนที่มีความเคร่งครัดในศาสนาอาจจะมีข้อบกพร่องในบางประการ อันที่สองครับ การปกปิด กับบุคคลที่ เรียกว่าไม่สนใจไม่แคร์ในเรื่องหลักการศาสนาก็คือเป็นคนที่ละเมิดนะครับ เป็นชารีตเลยเนี่ยนะก็คือชารีตนี่ก็คือเป็นคนชั่วมากๆทำแต่ชั่วนะโดยเฉพาะทำชั่วแบบเปิดเผยเนี่ยไม่สนใจใครเลยอะไรต่างๆอันนี้เนี่ยอันนี้ไม่ต้องปกปิด ถ้าคนอย่างนี้นะ ไม่ต้องปกปิดความชั่วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ให้เขา ชี้แจงหรือบอกถึงความชั่วถึงสิ่งที่ไม่ดีกับ ของคนคนนี้นะกับคนที่เป็นผู้ปกครองด้วย นะครับเพื่อที่จะได้จัดการกับเขาจะได้ห้ามปรามเขาเพราะบางทีพูดคุยนี่ไม่รู้เรื่องและคนพวกนี้ต้องใช้อำนาจ การปกครองหรือว่าเอากฎหมายเนี่ยเข้ามาจัดการกับเขาน่าจะได้เป็นการลงโทษอย่างเช่นบางทีคนที่เป็นคนชั่วหรือบางคนบ่อนทำร้ายนะเป็นอย่างเช่นเป็นนักไสยศาสตร์อันนี้เนี่ยทั้งชีริกทั้งบ่อนทำร้ายในหน้าแผ่นดินเลยนะครับ คนอย่างนี้เนี่ยก็ต้องชี้แจงเอ้ยอย่าไปยุ่งกับคนคนนี้นะคนเนี้ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยเขายุ่งกับเรื่องของชีริกหรือก็ทำในเรื่องของชีริกอันนี้ก็เตือนบอกกับผู้คนบอกให้คนได้ทราบ แล้วก็ให้นำข่าวเนี่ยนำไปบอกกับคนที่อะไรครับเป็นวูลาตุลอุมูรเป็นคนที่เขามีหน้าที่ นะครับ เป็นคนที่รับผิดชอบหรือมีอำนาจในการปกครองตรงนี้เขาจะได้จัดการกับคนอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการปกปิดในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีหรือข้อบกพร่องของคนอื่น นะครับ ตรงเนี้ย ก็ขึ้นอยู่กับมัสลาฮะห์หรือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น หากว่ามัสลาฮะห์สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้น นะครับในการปกปิดแล้วมันจะดีกว่านี่ก็ให้ปกปิดไป แต่ถ้าหากว่าบางครั้งไอ้ข้อบกพร่องไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะที่เราว่าเป็นความไม่ดีดีกว่า เป็นความไม่ดีเนี่ยความเสียหายความชั่วนี่ที่มันเกิดขึ้นนะ ถ้ามันเปิดเผยดีกว่าก็ให้เปิดเผยนะครับอย่างที่เราได้ยกตัวอย่างไป แต่ถ้าหากว่า มันจะเป็นผลดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยยังตะรอดดุดอยู่ยังลังเลอยู่อันนี้ก็ปกปิดไปดีกว่าว่าเอ้ย มันจะเกิดผลดีไหม นะครับในการปกปิดหรือว่าในการเปิดเผยจะ เกิดผลดีอย่างไรเนี่ยอาจจะยังชั่งไม่ชัดเจน พื้นฐานก็ให้ปกปิดไปก่อนนะครับอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นท่านนบีจึงบอกว่าใครที่ปกปิดบ่าวคนไหนที่ปกปิดบ่าวหรือความอับอายของบ่าวคนหนึ่งในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์จะปกปิดเขาในวันกิยามะห์ฉะนั้นถ้าเรามีความผิดมีความชั่วอยู่เนี่ยนะครับอยากจะให้อัลลอฮ์ตะอาลาปกปิดความผิดของเราในสิ่งที่เราได้กระทำไปเนี่ยเราก็ควรปกปิดความน่าอับอายหรือสิ่งที่ไม่ดีหรือข้อบกพร่องของคนอื่นในดุนยานี้เนี่ยก็จะเป็นเหตุนะครับที่ทำให้อัลลอฮ์ตะอาลาได้ปกปิด สิ่งที่ไม่ดีของคนนั้นในวันกิยามะห์นะครับอันนี้บันทึกหะดีษนี้บันทึกท่านอิหม่ามมุสลิม ครับเราดูอีกหะดีษบทหนึ่ง นะครับอีกหะดีษบทหนึ่งก็มีความหมายที่คล้ายๆกันซึ่งในบทที่ผ่านมาคือการปกปิด อะไรครับคือปกปิดสิ่งที่น่าอับอายหรือสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่น แต่อันเนี้ยก็หะดีษบทต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึง นะครับการที่เรานั้นจะต้องปกปิด ในความผิดหรือสิ่งที่ไม่ดีที่เราได้กระทำอย่านำมาโพนทนาอย่านำมาเล่านะครับเพื่อเป็นการสนุกปากหรือว่าเป็นการเย้ยหยันนะครับต่อข้อบัญญัติห้ามของอัลเลาะห์ตะอาลาครับ เราดูหะดีษนะครับบทที่2ในวันนี้ وعنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل أمتي معافى إلا المجاهرين وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله عليه นะครับ وعنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول และจากเขาก็หมายถึงและจากท่านอบีฮุรอยเราะห์ นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า กุลอุมมะตีมุอาฟันอิลลัลมุจาฮิรีน ครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า นะครับประชาชาติของฉันทุกคนจะได้รับการอภัยโทษนอกจากพวกที่ปากโป้งเท่านั้น วะอินนะมินัลมุจาฮะเราะติอัยยะอ์มะลัรรจุลุบิลไลลิอามัลัน นับเป็นคนที่ปากโป้งก็คือผู้ที่กระทำกิจกรรมหนึ่งในเวลากลางคืน ซุมมะยุศบิฮุวะกัดซะตะรอฮุลลอฮุอะลัยฮิ นะครับ พอรุ่งเช้าทั้งที่อัลลอฮ์ได้ทรงปกปิดเขาแล้วเนี่ย นะครับ ฟะยะกูลุยาฟูลานุอามินตุลบาริฮะตะกะซาวะกะซาวะกัดบาตะยัสตุรุฮุร็อบบุวะยุศบิฮุยักชิฟุซิตรัลลอฮิอะลัยซิตรัลลอฮิอันฮุ นะครับฟะยะกูลุยาฟูลานุอามินตุลบาริฮะตะกะซาวะกะซา พอรุ่งเช้าอัลลอฮ์ก็อะไรครับพอรุ่งเช้าทั้งที่อัลลอฮ์ได้ปกปิดเขาแล้วเนี่ยเขาก็ฟะยะกูลุเขาก็โพลธนาว่า โอ้คนหนึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยฉันได้กระทำนั่นกระทำนี่ วะกัดบาตะยัสตุรุฮุร็อบบุวะยุศบิฮุยักชิฟุซิตรัลลอฮิอันฮุ นะครับ ในตอนค่ำองค์วิบาลของเขาทรงปกปิดเขาพอรุ่งเช้าเขาก็เป็นผู้เปิดโปงสิ่งที่อัลลอฮ์ปกปิดเขาเสียเอง ครับมุตตะฟะกุนอะลัยบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมเราะฮิมะฮุมุลลอฮ์ ครับพี่น้องหลายครับนี่ก็เป็นหะดีษบทที่2ในวันนี้นะครับที่ ท่านอบีฮุรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เป็นผู้รายงาน ท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าประชาชาติกุลุอุมมะตีมุอาฟันอิลลัลมุจาฮิรีนประชาชาติของฉันทั้งหมดเนี่ยได้รับ ความปลอดภัย นะครับได้รับการอภัยนอกจากผู้ที่มุจาฮิรีน ผู้ที่อะไรครับปากโป้ง นะครับ ปากโป้งคำว่า อุมมะห์ในที่นี้หมายถึงอุมมะห์อะไรครับอุมมะห์ หรือคืออุมมะตุนอิจาบะห์นะครับ ก็คืออุมมะห์ที่ตอบรับท่านนบี มี อุมมะห์ของท่านนบีที่ตอบรับและไม่ได้ตอบรับ คนที่ตอบรับก็เป็นอุมมะตุนอิจาบะห์ตอบรับท่านนบีนะครับก็คือผู้ที่เป็นมุสลิมผู้ที่ตอบรับศาสนาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมานะครับ คนที่เป็น อุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ตอบรับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนบีบอกว่าทั้งหมดเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยยกเว้นผู้ที่มุจาฮิรีน ผู้ที่ปากโป้ง ยังไงล่ะครับก็คือ เขาได้ทำสิ่งหนึ่งในเวลากลางคืน แล้วเขาก็ตื่นเช้ามาในตอนเช้าทั้งที่อัลลอฮ์ก็ได้ปกปิด ความชั่วที่เขาได้ทำมาในเวลากลางคืน นะครับ พอแล้วเช้ามาเนี่ยก็บอกว่ายาฟูลานุอามินตุอัลบาริฮะตะกะดาวะกะดาบอกโอ้คนคนหนึ่งเอ้ย โอ้ท่านเอ้ย ฉันเนี่ยนะได้เมื่อคืนเนี่ยบาริฮะก็คือคืนที่ผ่านมาคืนที่ผ่านมาเนี่ยฉันทำนู่นทำเนี่ย ก็คือทำความชั่วนะเช่นไปทำซีนามาไปลักขโมยมาไปทำอะไรตาอะไรที่ไม่ดีที่เป็นบาปเนี่ย ก็มาเล่าให้ฟัง ทั้งที่เขาอยู่ในยามค่ำคืนหรือเขานอนไปเนี่ยอัลลอฮ์ปกปิดเขาแต่เขาเนี่ยมาแฉ นะมาโพนทนาถึงความชั่วที่เขาได้ทำทั้งนี้อัลลอฮ์นั้นปกปิดเขา พี่น้องครับนี่มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะครับที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาทำความชั่วในกลางคืน อัลลอฮ์นี่ก็ปกปิดเขาแล้วนะครับ ไม่ให้ใครได้รู้ถึงสิ่งที่เขาได้กระทำ แต่เขานั่นแหละโพธนาเอาเรื่องที่ไม่ดีของตัวเองเนี่ยมาเหมือนประจานตัวเอง บางครั้งอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องสนุกนะ ไปทำซีนากับผู้หญิงคนนั้นคนนี้แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนฟัง กลายเป็นเรื่องสนุกรู้ว่าตัวเองเนี่ยแจ๋วสามารถที่ไปนอนกับผู้หญิงคนนั้นคนนี้ นะครับแล้วก็มาเล่า นะครับอย่างนี้ถือว่า มันเลวร้ายมากนะครับแล้วก็ไม่ได้รับความปลอดภัยด้วยทำไมอ่ะก็ หนึ่งนั้นก็คืออะไรเอาความชั่ว ที่ตัวเองได้กระทำในยามค่ำคืนแล้วก็มาแฉมาประจานตัวเองในตอนเช้า อย่างนี้ไม่ได้รับการอภัยโทษ นะครับ ว่านบีว่ากุลุอุมมะตีมูอาฟันอิลัลมุจาฮิรีน นะครับประชาชนทั้งหมดเนี่ยได้รับการอภัย ยกเว้นผู้ที่อะไรครับมุจาฮิรีน มุจาฮิรีนก็คืออะไร คนที่ทำความอันญะฮรุคือเปิดเผยก็คือนำมาเล่าอะไร นะครับนำมาเล่า พี่น้องหลายครับคนที่ ทำความชั่วแล้วก็นำมาเล่านำมาโพธนามาเล่าให้คนนั้นคนนี้ฟัง นะครับโดยเฉพาะต่อหน้าผู้คนเนี่ย นะบางทีอาจจะทำ นะครับทำเวลาค่ำคืนแล้วก็มาเล่าอันนี้เข้าตรงนี้หรือทำแบบเปิดเผยเลย เช่น สูบบุหรี่ต่อหน้าคนนั่นแหละ นะบางทีก็เขาก็มีการบอกมีการคุตบะห์มีการนาซีฮัตมีอะไรบอกบุหรี่มันฮารอมไม่ถูกต้อง ก็สูบต่อหน้าคนนั่นแหละไม่สนใจบางทีก็สูบ แถวแถวสุเหร่าด้วยมัสยิดด้วย เนี่ยอย่างเงี้ยทำให้ตัวเองได้รับกับความหายนะแล้วก็ทำให้คนอื่น จะทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้คนอื่นได้รับความหายนะด้วย นะครับทำให้คนอื่นได้รับความหายนะด้วย ตัวเองได้รับความหายนะก็คือถ้าตัวซอเลมกับตัวเองคือคนที่ทำความผิดฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยก็ถือว่าซอเลมตัวเอง หรืออย่างที่บอกไปแล้วอ้าวแล้ว ทำให้หรือเป็นสาเหตุทำให้คนอื่นได้รับกับความหายนะความวิบัติเนี่ยยังไง ก็เพราะว่าเมื่อไปทำต่อหน้าผู้คนเนี่ย นะครับคนนู้นก็ทำคนนี้ก็ทำทำมัสยิดกันต่อหน้าผู้คนผู้คนก็กลายเป็นว่ามัสยิดที่ทำมันเนี่ยก็มันไม่ได้ ลดน้อยลงไปในความรู้สึกของเขามันก็คงไม่บาปมันคงไม่เท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวก็ตะบะก็คิดไปต่างๆนานาโดยเฉพาะอาจจะเป็นผู้รู้เนี่ยนะครับแล้วมาทำสิ่งที่ผิดต่อหน้าผู้คนเนี่ย แล้วก็นี่ก็คนก็จะนี่ผู้รู้ก็เห็นเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าคนก็กลายว่าไอ้บาปอันเนี้ยมันต่อหน้าผู้คนก็เลยดูอะไรครับไม่ได้ความสำคัญตรงนี้ นะกลายเป็นว่าเขาเนี่ย ซอลิมต่อตัวเองอันดับแรกแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้คนอื่นเขา นะไป ได้รับความหายนะด้วยก็คือคนก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับข้อห้ามตรงนี้หรือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามมันนี้ นะครับ ฉะนั้นจากตรงนี้พี่น้องหลายครับเรานั้นจะต้อง ระวังนะครับจากการที่ ทำความผิด นะครับบางทีก็อาจจะทำกลางวันนั่นแหละแล้วก็ มาเล่าในเวลากลางคืนหรือบางทีก็ทำกลางคืนเพราะกลางคืนเป็นเวลาที่ มันปกปิดคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนักนะในเวลากลางคืน ตรงนั้นแหละจะทำตอนไหนแล้วก็มาเล่ามาโพลธนาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับอิสลามห้ามที่จะนำเรื่องของคนอื่นเนี่ยมาโพลธนามาบอกมาเล่า นะเพื่อเป็นการตำหนิหรือสนุกเป็นอะไรต่างๆนี่ไม่ใช่ขณะเดียวกันความผิดความชั่วของตัวเองเอ้ยจะมาอ้างว่าคนคนหนึ่งบอกว่าเอ้ยของคนอื่นเนี่ยเราเล่าไม่ได้แต่นี่มันของเราเราทำผิดก็ไม่ใช่นะครับ ของคนอื่นเราจะเล่าก็ไม่ได้ในทางที่เป็นความเสียหายนะครับไม่ได้มีความจำเป็นไอ้ที่บอกว่าความจำเป็นก็ได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่าเราจะเล่าควรจะเล่าหรือควรจะปกปิดหรือควรจะเปิดเผยอันนี้ก็ต้องดูเป็นเคสไปเป็นเรื่องๆไปส่วนตัวของเราเราก็ จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาเล่า มาโพลธนาเนี่ยก็ไม่ได้นะครับก็ต้องให้อยู่เราทำความผิดให้เรานั้นก็อัลลอฮ์ปกปิดเราแล้วเนี่ยเราก็ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ตาอาลานะครับเป็นความผิดเราขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ตาอาลาอัลลอฮ์ก็อภัยโทษให้กับเรานะครับเมื่ออัลลอฮ์อภัยโทษให้กับเรามันก็น่าขอดุอาต่ออัลลอฮ์เพราะเราได้ละเมิดตรงนี้เราซอลิมกับตัวของเราตรงนี้นะครับก็ให้เรานั้นได้เตาบะห์กับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮ์ตาอาลาครับรายการวันละหะดีษได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเราก็จะนำหะดีษบทใหม่นะครับนำเสนอให้น้องและเป็นหัวข้อใหม่นะครับอินชาอัลลอฮ์ วันนี้ก็คงจากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์